こんばんはこんばんはคือสวัสดีตอนเย็นนะครับ เป็น <coughs> ภาษาญี่ปุ่น เวลานี้ณตอนนี้ผมอยู่ที่ทาคายามะนะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็หลังจากที่มาเที่ยวได้หลายวันนะครับ เป็น 10 วัน ผมก็ได้รับประสบการณ์ แล้วก็ข้อมูลความรู้ที่อยากจะนำมาแบ่งปันมากๆนะครับ เป็นคอนเซปต์หรือวิธีคิดของคนญี่ปุ่นที่ผมพบว่างดงามที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมเคยได้เกิดมาผ่านพบนะครับ คอนเซปต์นี้เป็นภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าวาบิซาบินะครับ ไม่ใช่วาซาบินะฮะวาซาบินั้นเอาไว้กินให้ขี้มูกน้ำตาไหลนะครับ ไม่เกี่ยวกันวาบิซาบินะครับ คือคอนเซปต์ที่ว่า ความสวยงามอาจมาได้จากสิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่คือการแปลอย่าง ตรงตัวนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติม <coughs> ทำไมผมถึงชอบคอนเซปต์ของวาบิซาบินะครับ คอนเซปต์ของวาบิซาบิเนี่ยหมายความว่าหลายครั้งเนี่ยนะฮะความงามหรือความสวยเนี่ยมันไม่ได้มองด้วยตาได้อย่างเดียว แต่มันต้องสัมผัสจากใจนะครับ อย่างเช่นอะไร เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่น กระจกบานนี้นะครับ กระจกบานนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีรอยบิ่นนะครับ เนี่ยรอยบิ่นตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ รอยบิ่นตรงนี้นะครับ <coughs> สำหรับคนธรรมดานะฮะหรือว่าสำหรับเราท่านๆเนี่ยอาจจะมองว่ามัน ไม่สวยนะครับ เพราะว่ารอยบิ่นมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ทำให้กระจกหรือว่าไม้อันเนี้ยไม่สมบูรณ์นะครับ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคือวาบิซาบิ มันคือความสวยที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าอย่างไรนะครับ ความสวยที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยหมายความว่ามันเป็นความสวยที่ไม่ได้สวยที่ตา แต่มันสวยเพราะมันกำลังบอกเราว่าทุกสิ่งไม่แน่นอนนะครับ อันนี้ฟังดีๆนะ เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์หรือว่าวิธีคิดที่ลึกซึ้งแล้วก็งดงามมากๆนะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งก่อนที่ผมจะอธิบายต่อ เพื่อให้เห็นภาพคอนเซปต์ของหรือว่าวิธีคิดของวาบิซาบิได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมจะให้ดูของที่เป็นส่วนตัวมากๆ แล้วเพิ่งโดน คอนเซปต์ของวาบิซาบิโจมตีไปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวให้มองที่กระจกใหม่ แต่ไม่ต้องมองที่ไม้แล้วนะฮะ คราวนี้ให้มองที่มือถือนะครับ มันจะมี รอยสะท้อนของมือถือนะครับ เนี่ยนี่คือมือถือที่ผมใช้อัดวิดีโออยู่นะครับ ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมีรอยแตกอยู่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับบนมือถือ เนื่องจากมือถือของผมเนี่ยมัน เพิ่งจะ ตกนะครับ ตกอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วก็แตกเป็นแบบแตกเละเลยนะฮะแต่ยังใช้ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ตอนแรกที่ผมทำมันตกเนี่ย ทุกข์มากนะครับ เครียดมากๆเลย แล้วก็รู้สึกเสียใจมากเลยนะฮะที่มันแตกเละนะครับขนาดนั้น แต่ หลังจากที่ผมได้ทราบคอนเซปต์หรือว่าวิธีคิดเรื่องวาบิซาบิเนี่ย แป๊บเดียวครับ ผมกลับมามีความสุขได้ครั้งหนึ่ง ถามว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เป็นขั้นตอนนะครับ 1. คือวาบิซาบิเนี่ยมันสอนเราว่าเวลาเราดูนะครับสิ่งของอะไรที่เรามีหรือแม้แต่คนหรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยแล้วเราเห็นว่ามันไม่สมบูรณ์นะฮะมันแตกมันหักมันบิ่นมันร้าวมันห่วยมันเสื่อมมันไม่สวยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยจากภายในสวยจากสัจธรรมนะครับ หมายความว่าทุกๆรอยแตกบิ่นไม่สมบูรณ์หักเสื่อมเหี่ยวย่น มันคือการสอนเราไปในตัวว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน ทุกสิ่งไม่จีรังยั่งยืน คนที่เรารักจะจากเราไปเมื่อไหร่ก็ได้ หน้าตาเราไม่มีทางที่จะอยู่ไปอย่างสวยตึงแบบ ก้นเด็กไปได้ชั่วนิรันดร์วันหนึ่งมันก็ต้องเหี่ยว ไม่ว่าเราจะฉีดโบท็อกซ์กี่เข็ม จะฉีดจนยักคิ้วแล้วขากระตุกนะครับ บางคนฉีดหน้าไปดึงหน้าจนแบบนะฮะยักคิ้วนี่ขากระตุกแล้วนะครับ คือตึงมาก แต่วันหนึ่งก็ต้องเหี่ยวนะครับ วันหนึ่งก็ต้องตาย เพราะนั่นคือธรรมชาติของชีวิต ไอ้รอยตีนกา ไอ้ความหักบิ่นเหี่ยวย่น สิ่งเหล่านี้ครับ คือวาบิซาบิ มันคือคอนเซปต์สวยงามนะครับ ที่บอกเราว่า เฮ้ย ไม่แน่นะ ตายได้นะ เหี่ยวได้นะ พังได้นะ ไม่อยู่กับเราตลอดกาลนะ ทีนี้สำหรับมือถือของผมเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงได้กลับมามีความสุขได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากที่ได้ทราบคอนเซปต์นี้ เนื่องจากว่าผมมองออกเลยว่านี่คือการสอนนะครับ จากธรรมชาตินะครับ จากสัจธรรม จากความจริงจากจักรวาลเนี่ยว่า เฮ้ย มือถือเราเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะ วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องเสีย มันก็ต้องหาย มันก็ต้องพัง แล้วตอนที่เราใช้มันอยู่ ตอนที่เรามีมันอยู่เนี่ย เราใช้มันคุ้มค่าพอหรือยัง เชื่อไหมครับ แม้แต่วิดีโอที่ผมทำอยู่ณตอนเนี้ย ผมก็ทำขึ้นมาจากคอนเซปต์วาบิซาบิ เพราะผมมองว่ามือถือเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับผมไปตลอด แต่ช่วงที่มันอยู่เนี่ย ผมจะใช้มันอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุด ให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับทุกคน คำตอบก็คืออัดวิดีโอนะครับทำคลิปวิดีโอเพื่อจะแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับคนไทยนะครับ ในเรื่อง ความคิดนะครับของชาวญี่ปุ่น ผมก็เลยนำมันขึ้นมาแล้วก็ทั้งที่จริงๆก็ง่วงแล้วนะครับ แต่ก็ยังตั้งใจจะทำวิดีโอนี้ เพราะว่ารู้ว่าทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืนนะครับ รอยแตกบนมือถือกลับสอนผมได้ว่ามือถือก็ไม่แน่ ตัวเราก็ไม่แน่ คนที่เรารักก็ไม่แน่ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่แน่นอน เพราะฉะนั้นในตอนที่ไม่แน่นะครับ ในตอนที่ยังมีทุกอย่างอยู่ทำไมเราไม่ใช้มันให้ดีที่สุด ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด พูดง่ายๆว่านะครับ บอกตามตรงว่าถ้ามือถือผมไม่หล่นแล้วแตก แล้วไม่มีคอนเซปต์หรือความคิดวาบิซาบิเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมจะไม่อัดวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรที่มาย้ำเตือนผมว่า เฮ้ย ไม่แน่นะ ทำเลยดีกว่า อย่ารอ แบบนี้นะฮะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับคอนเซปต์วาบิซาบิที่สำคัญมากๆ ซึ่งผมอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็คือเรื่องของสิ่งที่สอนเราโดยไม่ผ่านทางภาพลักษณ์นะครับ โดยผ่านทางจิตใจนะครับ หมายความว่าเวลาที่ทุกครั้งหลังจากนี้ ผมเห็นมือถือของตัวเองเนี่ยนะครับ มีรอยแตกร้าวอยู่บนหน้าจอเนี่ย มันจะบอกผม มันจะสอนผมนะครับ ว่าให้มีสติ เนื่องจากตอนที่ผมหยิบมือถือนี้ขึ้นมาแล้วใช้เนี่ยนะฮะ ผมหยิบมันเร็วเกินไปนะครับ แล้วกดถ่ายรูปเร็วเกินไป มันก็เลยหล่นนะครับ แล้วก็ตกพื้นแกรกนะครับ แล้วก็เป็นรอยอย่างมากมายแบบนี้ เนื่องจากสตินะครับ ผมมีไม่เพียงพอนะครับ ไม่มีสติในการหยิบมือถือ ทีนี้ชีวิตคนเราอะนะฮะ ถ้าไม่มีสติเพียงพอเนี่ย มันไม่ใช่มือถืออย่างเดียวที่จะแตกนะครับ เราก็จะตายนะฮะ ขับรถชนคนอื่นบ้าง คนอื่นมาชนเรานะครับ ทำของหายเนี่ย ทำของตก ลืมของนะครับ บางทีใส่แว่นแล้วหาแว่น นุ่งผ้าเช็ดตัวแล้วหาผ้าเช็ดตัวนะครับ หรือว่าไปกระทำความผิดนะครับ กับตัวเองหรือคนอื่น โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะขาดสตินะครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าต่อจากวันที่ผมทำมือถือตกเนี่ย ผมมีสติดีขึ้นหลายครั้ง เนื่องจากทุกครั้งที่ผมหยิบมือถือขึ้นมาใช้ แล้วเห็นรอยแตกบนมือถือ ผมจะจำได้ว่า มีสตินะ มันจะเป็นเหมือนการถามตัวเองเลยครับว่า เฮ้ย ตอนนี้ เธอมีสติยัง แกมีสติยัง ถ้าไม่มีนะ เดี๋ยวแตกแบบนี้อีก ถ้าไม่มีนะ เดี๋ยวตายนะ ถ้าไม่มีนะ เสื่อมนะชีวิตนะ แย่นะ พังนะ การเตือนเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีรอยแตกบนมือถือ เพราะลองนึกภาพดูว่ามือถือที่สมบูรณ์ดีทุกอย่าง ก็โอเคครับ มันก็สวยงาม ไม่ได้ว่าอะไร ไม่จำเป็นต้องเอาไปปาให้มันแตกนะ อันนั้นไม่เรียกวาบิซาบิ อันนั้นเรียกเซอร์นะ อันนั้นเรียกเซอร์นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องมาเอาไปมือถือไปปาให้มันแตก เพื่อจะได้ย้ำตัวเองว่ามีสติ แต่ทุกอย่างมันต้องมีแตกหัก มีบุบย่นอยู่แล้วนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นทำไมเราไม่เรียนรู้จากมันโดยผ่านความสวยงามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าความสวยงามที่อยู่พื้นผิวนะครับทำไมไม่มองรอยบุบรอยแตกเหล่านั้นเป็นเครื่องเตือนใจนะครับ ว่าให้มีสตินะครับ นอกจากว่าทุกอย่างไม่จีรังและควรจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ควรจะทำวินาทีนี้ให้ดีที่สุด ทำไมไม่ให้มันเตือนเราว่า ณวินาทีนี้ เราต้องมีสติ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับทุกครั้งที่เห็นมันนะครับไม่ใช่ตลอดเวลาไม่มีใครอยู่ปัจจุบันได้ตลอดเวลานะฮะส่วนใหญ่ก็จะนะครับกังวลนึกถึงอดีตและอนาคตอยู่แล้ว แต่เมื่อเห็นของเหล่านี้ทำไมไม่ดึงตัวเองกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปคืออะไร โดยสรุปคือนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งใดบนหน้าเราหรือสิ่งที่เราใช้หรือในคนรอบตัวเราที่ไม่สมบูรณ์ ที่แย่ที่เสื่อมจำไว้ว่านั่นแหละครับ คือความงามที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าความสวย มันคือวาบิซาบิ มันคือสิ่งที่มาย้ำเตือนเรา ให้เรารู้สึกถึงความสวยงามจากสัจธรรมที่อยู่ภายใน เหมือนที่ผมคุยกับคนญี่ปุ่นมาเมื่อกี้ แล้วเขาสอนผมว่าวาบิซาบิคืออย่างนี้ครับ เมื่อใจเราสวย เมื่อใจเราเข้าใจสัจธรรม ทุกอย่างมันจะสวยไปเอง เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ ด้วยปรัชญาญี่ปุ่นของความสวยในความไม่แน่นอนนี้ ให้เราจำเอาไว้นะครับว่าทุกอย่างที่มีความเสื่อมอยู่ในนั้น ก็ซ่อนความสวย ทุกอย่างที่มีความสวยก็ซ่อนความเสื่อม เพราะทั้งในความเสื่อมและความสวยนั้น ก็มีความงามอยู่ ถ้าเรารู้จักมองด้วยใจ ไม่ใช่แค่ตา ขอบคุณที่รับฟังสำหรับวิดีโอนี้นะครับ Good night โอยาสุมินาไซอาริกาโตโซริมัสขอบคุณมากที่รับฟังนะครับ